สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ คนที่คุณถอยออกมาประจำพลังงานชาว ราศีกันลัคนากันดาวศุกร์ดาวจันทร์กันนะคะ ไม่จำกัดระยะเวลามาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทุกคน พิจิกนะคะ พลังงานแรกจะเป็นพลังงานตัวคุณนะคะ พลังงานที่สองจะเป็นพลังงานคนของคุณ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของคุณนะคะ พิจิก ตอนนี้นะ Temperance เขามองคุณอย่างไรตอนนี้ King of Wands Seven of Pentacles แล้วก็ Six of Swords เออ Six of Wands นะ ความรู้สึกของคุณนะตอนนี้ Two of Cups Knight of Wands และ Ten of Cups ราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ตอนนี้คุณพยายามนะปรับสมดุลพลังงานตัวเองยอมรับความเปลี่ยนแปลง อาจจะยอมรับความเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่แบบว่าอยากให้มันมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือปกติคุณถอยออกมาแล้ว คุณอาจจะสมดุลพลังงานตัวเองนะคะ แล้วก็บางทีอยากจะให้มันเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่ดี เช่น คนคนนั้นนะเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณนะคะทบทวน แล้วก็ยังเห็นคุณสำคัญอยู่ ยังอยากเจอหน้าในความรู้สึกของคุณก็คือ ตอนนี้คุณอยากให้โอกาสและอยากเจอหน้านะคะบางทีก็คือคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ยังเป็นความสุข คิดในมุมบวกนะคะในลักษณะที่เคยมีความสุขด้วยกัน ที่เคยติดต่อสื่อสาร หรือที่เคยเจอหน้า หรือที่เคยร่วมงาน energy ของคุณเป็นประมาณนี้ บางคนก็คืออยากให้คนคนนี้กลับมาติดต่อสื่อสารหรือเห็นค่าของคุณ จริงๆสิ่งที่คนคนนั้นมองคุณนะคะเขาบอกว่าตัวคุณเป็นคนเก่งประสบความสำเร็จและเป็นคนที่เขานะคะอยากจะมีความรู้สึกหรือมี passion ด้วยนะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็ทรงเสน่ห์เป็นคนที่เก่งนะคะทีนี้เขาคนนี้กำลังมองหรือทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานคนของคุณนะพิจิก เอาละค่ะ เรามาเริ่มพลังงานคนของคุณนะ คนที่คุณถอยออกมา คลิปนี้หมอจะพูดแบบรวบลัดนะคะ ไม่ให้มันเกินสิบนาทีสั้นๆ ราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ช่วงนี้คนของคุณ คนที่คุณถอยออกมา เอาละนะคะ Ace of Cups คุณมองเขาอย่างไร Queen of Swords นะ ไพ่ Justice Six of Swords เหมือนคนคนนี้นะคะ พยายาม พยายาม move on นะ แต่น่าจะทำไม่ได้ ความรู้สึกของเขานะคะ Temperance Hangman อืม สามถ้วย ยังอยากกลับมาเจออะนะคะ เอาง่ายๆ คนคนนี้กำลังรู้สึกว่าตัวคุณอะน่าจะตัดสินเขาไปแล้วว่าเขาเป็นคนไม่ดีหรือไม่น่าเชื่อถือ นะ ในมุมมองตอนนี้เขายังรอคอยที่จะพูดหรืออยากจะเป็นคนดีในสายตาคุณ อยากจะเจอหน้า อยากจะเจอตัวหรืออยากจะเดินทาง คือตอนนี้เขากำลังชั่งใจหรือตัดสินใจนะคะว่า เอ๊ะ มัน มัน มันไม่ดีที่คุณถอยออกไปหรือไม่มีคุณ อยากจะเจอหน้า เพราะคุณยังเป็นความสุขของเขาอยู่ บางความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้พยายาม พยายามปล่อยวาง นะ แต่ไม่สามารถปล่อยวางได้ เขาอาจจะกลัวว่าคุณอ่ะจะตัดสินหรือมันมีลักษณะของ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือ ตัวเขาอ่ะกำลังมองว่าคุณอ่ะตัดสินไปแล้ว หรือ เอ่อสายตาจากคนอื่นอ่ะที่ตัดสินเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่การงาน หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับ สังคมหน่วยงาน หน่วยงานราชการอะไรสิ่งนี้นะคะ ผู้คนแวดล้อมเนี่ยที่อาจจะทำให้เขาอะไม่สามารถทำอะไรได้ หรืออาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณและเขาไม่ได้เจอหน้ากัน หรือยังไม่ได้ร่วมงานอาจเป็นไปได้ มีความสับสนในพลังงานคนของคุณนะคะ แต่ถามว่าเขาอยากเจอหน้าคุณไหมอยากกลับมาพูดคุยไหม ถ้าสมมุติว่าคุณและเขายังร่วมงานกันอยู่นะคะ มีโอกาสที่คุณและเขายังจะกลับมาเป็นคนสำคัญของกันและกัน เป็นคนสำคัญของใจ นะหมอหมอมองเห็นถึงสถานการณ์พลังงานนั้น ทีนี้ตอนนี้คนของคุณหรือคุณไปข้องเกี่ยวกับชาว พฤษภนะคะ แล้วก็ชาวราศีตุล บางคนก็คืออาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับ สังคมที่นะไม่สามารถทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาเลือกทำสิ่งที่ถูกนะคะ บทเรียนนี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนไม่มีความสุข การเปลี่ยนมุมมอง เขากำลังตัดสินใจจะเปลี่ยนมุมมองนะคะ เหมือนว่าสถานการณ์ห่างกันไปแล้วไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไรได้นะคะ ก็รอเวลาให้อุปสรรคมันคลี่คลาย มีโอกาสที่จะกลับมาเจอหน้า หรือมีโอกาสที่ รอรอที่จะมาเจอหน้าหรือพูดคุยนะคะ สามถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกถึงตอนที่มีคุณมันเป็นความสุข ถ้าสมมุติว่าอยู่ไกลแล้วคนคนนี้หายไป คนคนนี้กำลังนึกถึงการเดินทางที่จะมาหาคุณมาเจอหน้านะคะ มามาเดทมากินข้าวอะไรสิ่งนี้มองเห็นถึงสถานการณ์นั้นนะคะ เขายังมีความเชื่อว่าสิ่งนี้นะเขาจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่บางครั้งมันอาจจะใช้สถานการณ์การรอคอยนิดหนึ่ง เช่น ตอนนี้กลางปี นะคะปลายปลายค่อนปลายปลายปีแล้วแล้วก็อาจจะรอสถานการณ์ที่จะเดินทาง ใกล้ๆสิ้นปีอะไรสิ่งนี้นะคะต้องรอคอยนิดหนึ่งเนาะพิจิกนะคะ เอาละค่ะน่าจะประมาณนี้เนาะคนที่คุณถอยออกมาคลิปนี้ไม่กำหนดระยะเวลานะคะคุณมาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้สโคปพลังงานไพ่ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อนๆนะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ